ก็ทักทายสบายดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้สิมาเก็บมะม่วงเนาะมะม่วงอยู่หลังบ้านพี่ๆเก็บมะม่วงสุกกินเห็นมันสุกอยู่สองสามหน่วย นี่หน่วยพวกนี้นี่ยังบ่ทันสุกนี่ นี่ เทิงหัวนี่ สามสี่ลูกที่เทิงพี่บ่ทันได้สุก นี่ ทางหลังบ้าน ไปไปต่อกันเลยมีไม้ก็มีแหละอยู่นี่นี่ นี่เก็บมามีแต่สามหน่วยเนาะนี่ นี่ติดยางอยู่ น้อยจะเอาไปล้าง นี่เก็บมาได้สามหน่วยเนาะต่ออยู่เทิงปกมันอยู่เทิงนี่แหละ นั่งอยู่มองอยู่หลังบ้านแหละนี่หน่วยนี้มันจะแตกมันตกมามันสูงเลย นี่มันสุกเหลืองเลยนี่ นี่หน่วยนี้นี่ธรรมดานี่ เสียปาดเอาหน่วยนี้แล้วก่อนนี่ จากมีดที่สร้างเอินซาลาว ผักโกะมีดโกะพนันบอก ปาดปะอยู่นี่เลย เปลือกมาปะอยู่หลุมนี่แหละ นี่ ปาดออกเลยนี่ นี่ เปลือกมันนี่ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่หนึ่งหน่วย สิปาดเลยปาดใส่จานนี่เลย ปาด ปาดผ่านหมกใหญ่ อืม นี่ กินพอเดียว หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ นี่สิปาดสองหน่วยเนาะกับหน่วย สุกเหลืองอีหลีโลนี่ ปอกปะอยู่นี่แหละ โอ้ตัวนี้หน่วยนี้มันสุกโพดแหละ ปอกยากๆแน่ ผ่านคือคือสิยากๆเพราะว่ามัน สุก สุกโพดเลยว่าซั่นซะ มันอยากกาแล้วแหละ Đã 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 lọc đã lọc đã âm làng พาผ่านใหญ่เลย โอ้ ติดมือหมด นี่ ได้ละสอง สองหน่วยแหละ นี่ มาเด้อกินน้ำกันเด้อ กินผู้เดียวเด้อนี่ อืม หวาน ฮึกตลอด นี่หน่วยสุกโตเรื่องเรื่องของยา นี่โตสุกพอดีตัวนี้ นี่สุกเรื่องมันนุ่ม หวาน มันแตกมาปาดอ่ะ มากินมัน เก็บมาสามหน่วย กินแต่สองหน่วย สมัยก่อนมักจะกัดเนี่ย กัดจังซี่แหละ ได้ใจมันว่า อืม ขึ้นตับคนกับคนมากินเนาะมากินแบบใดกินแบบนั้น มากินแบบนี้ก็ได้ ก็รูปเลย ปะบนนี้ โอ้ลมพัดวือๆเลย อืม นี่สุกซ้ำใดซ้ำหนึ่ง สุกบ่แห้งเนาะพอดี พอดีปาดง่าย เจ็บคอนะ บ่สบายแน่เลยอย่างนี้ กินมันนี่นี่หน่วยสุกมันยา ปาดออกว่าเมื่อสัมปาดมันยากๆรูปเอา กัดเอาเขาว่า จูบเอา หน่วยสุก อืมอืม แกนมัน เอาไปกะเอกก็ได้อีก กะปีนะปลูก นี่หน่วยสุก สุกไม่แห้งมันนี่ พอดีปาดง่าย มันเคยผู้เดียวไปท้าย ก็จะกินผู้เดียว มาเลย ยังอยู่ไหน ใครหูจักก็มากินกินขอย่างอยู่หน่วยหนึงนี่ อยู่เฮือนนั่นแหละ สิหูอีดอกว่าเขาอยู่แถวใด ถ้าอยู่ใกล้ก็มากิน เทิงก็ย่างอยู่ ยาวประมาณสิบปลายหน่วยสามปลายหน่วยนี่แหละ พอพอขายดอกพอจะกินนี่แหละ ท่านใดรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามนี่เด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ การกินมะม่วงก็สิหมดทำนี้เนาะอืมนี่นี่ปะพอเลย กะกินหลายเรื่องกระเพาะห้ามบ่ได้ เอาขอบขอบใจทุกๆคนที่ติดตามชมนะ เอาขอบใจ